โจทย์บอกว่านะครับไวรัสชนิดหนึ่งขยายพันธุ์นะครับ เป็น 3 เท่าทุกๆ 20 นาทีนะครับเป็น 3 เท่าทุกๆ 20 นาทีนะครับ เมื่อเวลาผ่านไประยะหนึ่งนะครับมีไวรัสชนิดนี้อยู่ทั้งหมด 70,000 ตัวนะครับ 70,000 ตัว 70,000 อีกนานเท่าไหร่นะครับถึงจะเป็น 1,890,000 ตัวนะครับผมก็ทำเลยครับ 20 นาทีนะครับก็จะเป็น 3 เท่าก็จะเป็น 2 เอา 3 มาคูณนะครับ 3 7 21 0 0 0 0ผ่านไป 20 นาที ผ่านไปอีก 20 นาทีครับผ่านไปอีกก็เอา 3 มาคูณครับ 6 3 0 0 0 0 นะครับ ทีนี้ตอนนี้ไวรัสทั้งหมดเนี่ยเป็นเท่านี้นะครับ ไวรัสทั้งหมดเป็น 600,000 นะครับ 630,000 นะครับ ผ่านไปอีก 20 นาทีครับก็เอา 3 ไปคูณครับ6 3 18 3 3 9นะครับ0แล้วก็1 2 3โอเค ตรงนี้20 นาที20 นาที20 นาทีรวมเป็นเท่าไหร่ครับเป็น1 ชั่วโมงครับ